สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราครับได้จัดพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. 2566 นี้ครับ ที่ศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. 2566 โดยมีคุณพงศักดิ์ธีระกิติวัฒนาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมในพิธีครั้งนี้ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนมีมิติกำหนดให้ ขออภัยนะครับมีมตินะครับกำหนดให้วันที่ 11 ถึง 17 เมษายนนี้เป็นช่วงรณรงค์เข้มข้นครับในการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลสงกรานต์ภายใต้หัวข้อรณรงค์ครับชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราครับได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้จัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยงานขับเคลื่อนภารกิจในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่อง กระตุ้นเตือนให้ประชาชนนะครับเกิดความตระหนักและก็ให้ความสำคัญในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้มาตรการ 5 เสาหลักให้สอดคล้องตามบริบทของพื้นที่ซึ่งก็ได้แก่มาตรการที่1นะครับมาตรการด้านการบริหารจัดการมาตรการที่2คือมาตรการด้านถนนและการสัญจรอย่างปลอดภัยมาตรการที่3ครับเป็นมาตรการด้านยานพาหนะที่ปลอดภัยมาตรการที่4เป็นมาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยและสุดท้ายมาตรการที่5นะครับด้านการตอบสนองหลังเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนกิจกรรมขบวนรณรงค์วันนั้นเนี่ยก็มีการร่วมกันบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและก็เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้